สวัสดีค่ะค่ะวันนี้เช้าวันใหม่นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะนี่ค่ะหนุ่มน้อย มาเยี่ยมชมบ้านสวนทรงรักอีกแล้วค่ะหลานชายเอลเอลสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ เออน้องทำอะไรอยู่ลูก
รดน้ำโต
พูดดังๆสิทำอะไรอยู่ครับ
ต้นใหญ่อยู่
ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ลูกรดน้ำ
รดน้ำโตโตต้นข้าว
อ๋อรดน้ำโตโตต้นข้าวอ่ะอ่ะรดใหม่นี่ค่ะน้องรดน้ำโตโตต้นข้าวนี่ค่ะ
ข้าว
น่ารักที่สุดตัวแค่เนี้ย ไหนรดน้ำโตโตต้นข้าวพูดใหม่สิ
รดน้ำโตโตทุกอย่าง
รดน้ำโตโตอะไรนะลูกต้นอะไรนะ
ต้นกะนะ
ต้นข้าว
ต้นข้าว
เอ้ยเก่งจังเลยรดน้ำโตโตต้นข้าวเที่ยวบ้านสวนใช่ไหมครับ
ไหนน้องมาเที่ยว
ใช่ไหม
รถน้ำมีไปไหน
มาเที่ยวบ้านสวนใช่ไหมลูก
รถน้ำมีอยู่ไหนอ่ะ
รดน้ำอยู่ไหนนะนี่ไงรดน้ำโตโตนี่ไง
รถน้ำมีอยู่ไหนนะ
นี่ไงนี่ไงรดน้ำโตโต น้องเอลรดน้ำให้กับต้นข้าวน้องเก่งจังเลย
รถน้ำมีอยู่ นะ รถน้ำมีนี่
อ่าฮะอ่ะ
รถน้ำมีนี่
ครับรดน้ำโตโตก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้รดน้ำตรงนี้อ่ะรดรดสิลูก รดอ่ะโอเค โอ้โหน้องเก่งมากๆเลยครับ ไหนจุ๊บจุ๊บหันมาสิไหนปะปี้อยู่ไหนครับคุณปะปี้อยู่ไหน
คุณจะไปอยู่ข้าง
อ๋อคุณปะปี้ดื่มกาแฟอยู่เหรอลูก
ก็ไปอยู่ข้างอยู่
อ๋อ ดูหนุ่มน้อยท่ารดน้ำโตๆสิคะนี่โอ้โหเก่งที่สุดดู ไหนสายสิสายคุณยายดู น้องสายสิสายยังไง รดน้ำโตๆทำยังไงสาย โอ้โห นี่เห็นไหมเก่งมากๆเลยนั่นๆๆเขาสาย อือหือเก่งที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยเก่งมากๆดูท่าเขา โอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปหาคุณปาปี้กัน ไปดื่มกาแฟกันนะลูกเนาะ จุ๊บจุ๊บก่อนแล้วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับทำไง
ครับ
เก่งที่สุดเลยครับผมสวัสดีคร
มอัชี
บ อ่ะโนเอลทำอะไรอยู่ครับกับคุณปาปี
กับปะปีหันตาอยู่
ทำอะไรนะลูก
กับปะปีหันตา
อ๋อให้อาหารปลาอยู่
Là, hein? On donne à manger aux poissons.
พูดสิลูก ละมอชีอปอซง
À manger aux poissons.
ช่อง ใช่
ใช่ปอซงใช
ใช่ไหม่ใช่ไหมใช่ไหม
เค เคหันตา
อ่าฮะให้อาหารปลาโนโนโนไม่ได้ลูกสูงสูง
ไม่ได้
โอ้ได้นั่นไง
โอ้ได้ นะ
เก่งมาก โอ้โหให้อาหารปลากับคุณปาปี
ให้คุณปั๊ปปี้
แต่เช้าเลย
ที่นี่อาหารปลาดู
เออ โอ้ให้อาหารปลา นี่ค่ะปลาเต็มไปหมดน้องให้อาหารปลาค่ะ
ยายตักข้
ฮะ
ตัวคนเลยจับ
เสร็จแล้ว
อีกนิดเดียวนะ
นิดเดียว
อ่าอีกนิดเดียว พอพอพอ เยอะไปลูก อ่ะไปพอไปหาคุณปะปี อ่านั่งกับคุณปะปี ดูมุด <laughs> มุดตูดปะปีแล้ว มุดไปหาคุณปะปีแล้วอ่ะหันมาเอาตูดเอา อ่ะวางดีๆลูก
One, two, three.
one two three one two three โอ้
One, one.
โอ้โห เด็กคนนี้ สุดยอดจริงๆค่ะให้อาหารปลาค่ะ นี่ค่ะไหนๆก็ถ่ายวิดีโอแล้วนี่ให้ชมดอก เออ เขาเรียกอะไรนะถั่วอืม ถั่วแขกค่ะนี่ค่ะน้องก็บาน เนี่ยค่ะกำลังบานแล้วค่ะนี่ค่ะสวยค่ะเป็นสีม่วงๆค่ะ ถั่วแขกปีนี้ไม่ไม่ดกค่ะ มีนิดหน่อยเนี่ยค่ะสวย สีเขาสวยมากค่ะถั่วแขก นี่ค่ะ ปีนี้ไม่เยอะ แต่ข้างบนนะคะเยอะมากเขียวกระจีเลย มีประมาณนี้ค่ะ สวยนะคะสีเขาเนี่ย เอ่อ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
คุณยาย
ถ้าอยู่ใกล้เกินเขาก็จะไม่ค่อยชัดเนี่ยค่ะสวย
คุณยาย
ครับผม ครับผมลูกทำไมครับ
คุณยาย
ครับ
คุณยายคะ
คุณยายครับสิลูก
อืม
ให้ให้ปลาลูกให้ปลาทานปลาทานได้ครับ
มาทำ
ใช่ดอกไม้ปลาทานได้ครับ นี่ไงกับคุณปะปี นะปลามาแล้วนั่นไง ปลามาแล้วเห็นไหมเห็นไหมลูกนี่ปลามาแล้ว โอ้โห เอลเอลดูคุณปะปีให้อาหารปลา คุณปะปีให้อาหารปลากับน้อง
ฮาโนโนฮาน้ำตา
อ่าโนโนให้อาหารปลา
Follow.
โนโนวัง
เอาวางปะปี้วางครับปะปี้วางครับ
มีวังครับ
ปะปี้วางครับ
ตรงนี้
โอ้ยปะปี้วางครับอืมน่ารักที่สุด ตื่นมาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา หนุ่มน้อยสีสันบ้านสวนทรงรัก นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ ตื่นตั้งแต่เช้า โอเคค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้อากาศดีอยู่ค่ะเนี่ย ดวงอาทิตย์ สว่างไสวค่ะสดใสมากๆเลย ท่าทางน่าจะร้อนอยู่นะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ
Hop là.
คุณสามีตัดหญ้าสักเกลี้ยงเลยค่ะ ตรงนี้โอ้โหสุดยอด โล่งหมดเลยค่ะดีจังเลยเนี่ยรอบขอบสระก็สะอาดหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือช่วงหน้าบ้านเรายังไม่ได้ทำเนี่ยค่ะ โอเคมากเลยท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะวันนี้ อือหือสีฟ้าสดใส สวยงามจริงๆค่ะ ตอนเย็นฝนจะตกไหมเนาะสวยจริงๆค่ะ โอเคค่ะโมนามู bye bye น้องเอลบองชู bye bye
Bye Bye
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเอลครับ สวัสดีครับลูก เอล bye bye กับคุณยายก่อน bye bye เลย เอล bye bye ก่อนลูก
บ๊ายบาย
โอ้ bye bye คร
บ๊ายับายครับ
บ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ